เป็นนางนกกันเลยนางนกที่ขายแต่เราไม่เป็นไพ่นะ สีกาหัวหน้า ขณะนี้ผ่านไปโอ้โหยังไม่10 นาทีจะ400แล้ว ยังไม่10 นาทีจะ400แล้ว เทศบาลนครนนทบุรีนะ หัวหน้าพรุ่งนี้มีอีกวันนึงครับขอแก้ตัวหน่อยครับ ว่าพรุ่งนี้อีกวันนึงครับจะลากวันเก่าฮึบมา ว่าไง เทศบาลนครนนทบุรี เอาฮึบ มาเดี๋ยวรอบกลางคืนนะได้เลยนะทีเด็ดเลยนะคณะแรกนนทบุรี คณะที่สองเทศบาลนครนนทบุรี คณะที่สามท่าน้ำนนทบุรีคณะที่สี่ทุเรียนนนทบุรี สี่ทีมคืนนี้สบายเรียบร้อย ฮึบ นี่ อันแน่ โอ้โหหลักเหลี่ยม ครับเดี๋ยวทีมต่อไปนะครับก็เป็นหน้าที่ของ คุณเดี่ยวเนื้อนางหนวดนะครับหยุดแล้วเหรอหยุดแล้วเหรอจ้าน้องจ๋าหยุดแล้วจ้าข้างหลัง20นะนุ้ย ของหลังมา ไหลจ้าของหลังจ้า มาแล้วจ้า เอาละเรียบร้อย15เรียบร้อย พี่ตุ่มระวัง เอาละนี่ห้ามบวกมือทีเด็ดห้ามบวกมือเรื่องอาชีวะเรื่องอาชีวะ ห้ามบวกเรื่องอาชีวะ ศอก ศอกนี่นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดผมซ้อมหน่อยนะไปสอบนี่นะแปะอีแดง แปะอีก10โอ้โหเดี๋ยวกับมือ 11 นาทีครึ่ง ของหลังมา ไหลลุย พ่อผู้หลานผม20 5 1,165แล้ว โอ้โห เรียบร้อย โอ้แบะโอ้ต้องหลวงกระโดด10คะแนนกระโดดมา10คะแนน เอาลุงลี ลุงลี ลุงลีหลังหลวงมือนี่ลูกโอทอบลูกโอทอบเรียบร้อย เอาเลย มาหน้าเท้า ว่า อีกหนึ่งคะแนนหมายเลข6เต็ม พอแล้วพอแล้วพอแล้วหลังลงมือ คืนนี้ ในรอบค่ำนะครับมีท่านชมอีก4ทีมครับประเภทกอไหลและหมายเลข3คืนนี้นะครับเตะตามโปรแกรมที่เราขึ้นไว้นะครับใน เฟซบุ๊กของ ตะกร้อลอดห่วงเรียบร้อย30คะแนนท่านผู้ชม นี่ เอาละ ของหลังมา ไว้ลุงลีโอ้โหโอ้โห ระวังตาป๊อป มาเตะซ้ายขวาฟุตเวิร์กยังกับมวยเลยตั้งมาฮึบ ตั้งให้ดีเอาละไหลพี่ตื่นฮึบศอกหัวหน้านี่เขาเรียกว่าศอกรับสยองโอ้โหเข่านี่ยังไงก็ไปบวก นี่เข่ายังไงก็ไปบวกนะผู้ชม เป็นนักกีฬาที่เข่าดีที่สุดครับ ช่วงหลังนี่คุกเข่าตลอดครับท่านผู้ชมตั้งมาฮึบมาบวกมือหลังบวกมือ หน้าเท้า10คะแนนจ้าหมายเลข1เหลือเวลา5 นาที